สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ แล้วก็จะมีการใช้ไพ่ยิปซีร่วมประกอบคำทำนายค่ะในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพิจารณาการโคจรยกย้ายของดาวใหญ่อย่างดาวพระอาทิตย์ค่ะที่ได้ทำการโคจรยกย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมปี 2568 เรามาดูกันเลยนะคะว่าในจังหวะที่ดาวใหญ่อย่างดาวพระอาทิตย์โคจรยกย้ายในครั้งนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ดาวพระอาทิตย์สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุค่ะในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคม ปี 2568 ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมังกรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาค่ะ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานในครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธและเจอกันกับดาวพระเสาร์ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวคู่มิตรค่ะเป็นคู่ดาวแห่งการแก้ไขปัญหาเป็นคู่ดาวสติปัญญาส่วนดาวพระอาทิตย์กับดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเป็นคู่ดาวธาตุไฟและเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะได้รับโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีโปรเจกต์ใหญ่มีงานใหญ่ๆเข้ามาค่ะเพราะดาวคู่ธาตุไฟมาเจอกัน ในระยะที่ดาวหลายดวงโคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนกัมมะนะคะมันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีความยุ่งมากกว่าเดิมค่ะอาจจะเป็นช่วงที่คุณงานเยอะมากขึ้นก็ได้หรือเป็นช่วงที่มีปัญหาเกี่ยวกับด้านการงานมาจากหลากหลายด้านมาจากหลากหลายทางก็ได้ไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงระยะที่หัวสมองจิตใจหรือความรู้สึกนึกคิดของชาวพฤษภนั้นค่อนข้างที่จะหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานโฟกัสงานมากยิ่งขึ้นสมัยมองว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะพลังงานในตัวคุณทุ่มเทไปกับเรื่องของการทำงานค่ะ ในระยะนี้นะคะท่านใดที่เป็นชาวพฤษภแล้วเป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะก็มีโอกาสที่จะเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเองได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญจากหัวหน้างานเป็นช่วงจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจคุณค่ะและการทำงานของคุณนะคะจะเกี่ยวข้องกับผู้คนหมู่มากได้ติดต่อได้เจรจาได้ประสานงานหรือมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยชาวลัคนาราศีพฤษภคะการที่ดาวพระอาทิตย์เข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตามาอยู่ในเรือนการงานครั้งนี้นะคะจะเป็นช่วงจังหวะที่มีแสงสว่างเกี่ยวกับด้านการงานค่ะก่อนหน้านี้ถ้าคุณเจอปัญหาติดขัดในเรื่องใดหรือมีความล่าช้าไม่ได้รับความคืบหน้าอะไร จังหวะนี้จะเริ่มคลี่คลายลงนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นด้วย สำหรับชาวพฤษภท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะเป็นฟรีแลนซ์นะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวพฤษภนั้นได้ต่อยอดงานของตัวเองค่ะบางคนนะคะก็มีการขยับขยายทำอะไรเสริมเพิ่มเติมเป็นช่วงที่คุณหาช่องทางเสริมได้ดีเลยทีเดียวนะคะมีงานหลักงานประจำทำของตัวเองอยู่แล้วมีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วอาจจะแตกลายค่ะหาทำอะไรเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาหรือมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาขายไม่เช่นนั้นจะมีการดึงญาติพี่น้องหรือคนสนิทนะคะมาร่วมงานด้วยเป็นช่วงจังหวะที่งานมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นค่ะเพียงแต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะในเรื่องของความใจร้อนชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีการคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วจนบางครั้งบางทีนะคะทำให้คุณนั้นเจอกับปัญหาได้หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณคิดเร็วตัดสินใจเร็วแล้วมันนำมาสู่ความผิดพลาดต้องแก้แล้วแก้อีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมันเหมือนกับว่าทำให้คุณเสียเวลานั่นเองนะคะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภในแง่มุมของการทำงานขอเสริมเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะคะว่าจะมีเรื่องของเงินหรือผลตอบแทนเข้ามาเกี่ยวข้องงานที่คุณทำในระยะนี้นะคะมักจะให้ผลลัพธ์ที่ดีมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีการค้าขายก็คึกคักมีออเดอร์มากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดนะคะถ้างานนั้นเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการต่อรองมักจะให้ผลดีค่ะ คุณมีวาทศิลป์ที่ดีนะคะมีเสน่ห์ด้านการพูดการเจรจาช่วงนี้อะไรที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนเกี่ยวกับแง่มุมของการทำงานมันก็จะเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น อะไรที่มันไม่แน่ไม่นอนมันก็จะเริ่มแน่นอนมากยิ่งขึ้นมีทางออกแล้วนะคะสำหรับชาวพฤษภ และถ้าเป็นในแง่มุมของการเงินการทองนะคะในระยะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะในครั้งนี้นะคะจะมีเกณฑ์ที่คุณได้รับทรัพย์ใหญ่จากการทำงานนะถ้าจะว่ากันไปยิ่งขยันยิ่งรวยค่ะสำหรับชาวพฤษภมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษมีโอกาสได้เงินจากการทำงานมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภบางคนได้ของใหม่ค่ะอาจจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่คุณต้องใช้ในการทำงานก็ได้นะคะเป็นอุปกรณ์การทำงานชิ้นใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นของที่คุณอยากได้มานานแล้วเล็งมานานแล้วไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีก็มีเกณฑ์ที่จะได้มา ระยะนี้นะคะมันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นหาเงินหาทองจากงานที่คุณทำได้ดีค่ะใครค้าขายก็จะมีความคึกคักใครทำออนไลน์ก็จะมีคนเข้ามารับชมมากขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นกระแสตอบรับดีมากขึ้นมันจะเป็นลักษณะนี้ ในระยะที่ดาวพระอาทิตย์มาเจอกันกับดาวพระพุธนะคะส่งผลทำให้การเงินดีค่ะใครที่เคยมีปัญหาติดขัดเกี่ยวกับเงินเงินทองทองหมุนเงินไม่ทันหรือมีภาระหนี้สินมากมายช่วงนี้คลี่คลายได้ค่ะและดาวพระอาทิตย์ที่มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ดาวคู่ธาตุไฟมาเจอกันในเรือนกัมมะนะคะก็จะเป็นจังหวะที่คุณมีออเดอร์ใหญ่ๆนะหรือมีเกณฑ์ได้รับงานอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนผลักดันและมันส่งผลดีต่อด้านการเงินให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ สิ่งที่เด่นอย่างมากต่อตัวคุณนะคะก็คือเรื่องของการพูดการเจรจาค่ะมีวาทศิลป์ดีค่ะมีคำพูดที่น่าเชื่อถือนะคะมีลักษณะท่าทางการวางเนื้อวางตัวที่เป็นมิตรค่ะทำให้ผู้คนที่เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณเขานับถือคุณให้เครดิตคุณค่ะเพราะฉะนั้นวาจาพารวยนะเสน่ห์พารวยค่ะพยายามจัดการในเรื่องของการวางเนื้อวางตัวบุคลิกท่าทางการพูดการเจรจาหรือสีหน้าของตัวเองให้ดีมันสร้างความเชื่อถือได้มากเลยทีเดียวใครวิ่งเต้นเอกสารหรือดำเนินการกู้ขอสินเชื่อจากธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่าน ข่าวเด่นของชาวลัคนาราศีพฤษภคือคุณมีปฏิภาณไหวพริบดีค่ะแก้ปัญหาได้เร็วรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีหาทางออกทางแก้ได้มีสติมีปัญญาที่ดีค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะมันเป็นเหมือนแสงสว่างค่ะมีแสงสว่างทางด้านการงานก็ส่งผลดีต่อด้านการเงินมันเป็นอะไรที่สืบเนื่องต่อกันนะคะเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างมากเมื่อดาวพลังงานเมื่อดาวแสงสว่างโคจรมาเอื้อประโยชน์แบบนี้ก็ขอให้คุณใช้ช่วงเวลานี้ให้เกิดผลดีที่สุดต่อตัวคุณเองนะคะ ในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภคะค่อนข้างที่จะได้คุยหรือว่าทำข้อตกลงอะไรกับคนรักคู่รักในเรื่องของการงานได้ดีขึ้นนะต่างคนต่างเคยทำงานหนักหรือว่าไม่เข้าใจกันในแต่ละงานของแต่ละบุคคลตอนนี้เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นค่ะเข้าใจทัศนคติมีการปรับความคิดหรือมีการปรับจูนกันดีมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ทำงานร่วมกันกับคนรักอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะก็ขอให้ใจเย็นๆแต่ถ้าท่านใดไม่ได้ทำงานร่วมกันกับคนรักคู่รักจะมีปัญหาเรื่องเวลานะคะหรืออาจจะไม่ได้เข้าใจเนื้องานของแต่ละฝ่ายทำให้บางทีคุณเองก็มองว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาจัดการอะไรแบบนี้นอกจากงานที่เราเหนื่อยแล้วเราต้องมารับมือกับคนที่บ้านอีกเราต้องมารับมือกับคนรักไม่เข้าใจอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆได้บ้างขอให้ใจเย็นๆนะช่วงนี้พยายามประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์หน่อยอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งหรือฉุนเฉียวกันได้ง่ายแล้วก็ให้ระมัดระวังการพูดจาที่มันรุนแรงเสียดสีกระแทกแดกดันกันด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีเวลานะอยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานค่ะการทำบุญเพื่อเสริมดาวอาทิตย์นะคะก็จะเป็นลักษณะของการทำบุญเพื่อเพิ่มแสงสว่างอย่างเช่นการถวายเทียนการถวายหลอดไฟการบริจาคค่าไฟหรือการเติมน้ำมันตะเกียงเป็นต้นรวมไปถึงการทำบุญกับคนตาบอดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ตาบอดหรือสัตว์เลี้ยงที่ตาบอดนะคะหรือสัตว์จรจัดที่ตาบอดลักษณะนี้ค่ะสามารถทำบุญได้เป็นการเสริมกำลังให้กับดาวพระอาทิตย์นั่นเองและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภชาวพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ